คุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมกองทัพเหมือนเดิมนะครับวันนี้เรา ไม่ต้องบอกแล้วนะว่าเราอยู่ประเทศอะไรดูโลโก้ข้างหลังทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่านั่นคือประเทศ Lazy นะครับผมอุ้ย โอ้โห มาไล่ตอนเปิดคลิปพอดีด้วย ก็ประเทศนี้ผมไม่ผมไม่ได้เข้ามาเล่นประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วแล้วนะจริงๆผมก็ย้ายประเทศไปเรื่อยๆแหละแต่ว่า ก็คือมันไม่ยังไม่ยังไม่เจอประเทศที่ถูกใจเท่าประเทศนี้นะครับ และที่ที่ผมยืนอยู่ตะเกียคือกระลาดเก่านะผมไม่รู้ว่ากระลาดใหม่มันอยู่ตรงไหน แล้วก็ที่ผมไม่คุ้นอีกก็คือมันเหมือนแปลกใหม่ไปเลยอะที่ผมไม่คุ้นก็คือร้านอาหาร ตรงนี้มันเคยเป็นร้านอาหาร แล้วตอนนี้มันยังเป็นอยู่ไหมอะ เฮ้ยไม่เป็นแล้วนะครับ ก็ <laughs> มันไม่เป็นแล้ว เดี๋ยวเรามาดูแผนที่ดีกว่า ผมก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันอันนี้ปกติที่ผมอยู่มันจะเป็นอู่ช่างนะตรงเนี้ย แต่ว่าเขาน่าจะย้ายไปเป็นตรงนี้ปะเนี่ย เออย้ายออกอะย้ายออกมาหน่อยนะเพราะว่า ระบบที่ผมเล่นเหมือนระบบที่ผมเล่นเมื่อก่อนอะคือมันจะอยู่ด้วยกันหมดเลยกะลาด อู่ช่างก็คืออยู่ใกล้ด้วยกันหมดเลยก็คือถ้าจกปูนก็คือแหลกมากนะครับผมเขาก็เลยย้ายออกไปปะ โรงพยาบาลยังเหมือนเดิม ระบบฟาร์มมันยังเหมือนเดิมป่ะวะดูดิในโรงพยาบาลยังเหมือนเดิมใช่ไหม อ่าโรงพยาบาลยังเหมือนเดิมนะครับผม คนเล่นในประเทศอู้แหลกแหลกแหลกคนเล่นในประเทศเยอะไหมก็ยังคงคอนเซปต์เยอะเหมือนเดิมนะครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ จริงๆเยอะกว่านี้นะแต่ว่าวันนี้มันเป็นเวลาประมาณเจ็ดโมง เจ็ดโมงหรือกี่โมงวะเนี่ย ผมอัดตอนเจ็ดโมงนะ เจ็ดโมงคนเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นจำนวนจริงไหมนะ โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยชนรถกูอีกใครวะน่ะ รถเพิ่งซ่อมมาด้วยเพิ่งกลับมาจากอู่ช่าง คือผมได้มาเล่นคร่าวๆแล้วนะให้มันชินนะครับผมเอ่อระบบฟาร์มก็เหมือนเดิมแหละ มันเพิ่มอะไรมาว่าเนี่ยเนี่ยมันเพิ่มอันนี้มาหอยเม่น หอยเม่นแล้วก็อะไรอ่ะอันนี้เหมือนเดิมหมูหิน กล่องส้มโอแตงโมฟักทองเราเล่น มะเขือเทศมีหมดเลยนะอันนี้หอยต้องใช้มีดต้องไปฟาร์มอยู่คราฟอยู่เลเบลนะ องุ่นโอ้โห ยางมะม่วงทุกคนจำได้ปะอันเนี้ย คือแย่มากนะบอกจริง ไม่ออกสักทีแล้วก็ปราสาททราย และที่สำคัญที่เพิ่มมาแบบโดดๆเลยนะครับก็คือนี่ เกาะล่าสัตว์นะเฮ้ยมาแล้วนะครับ สิ่งที่ผมชอบนั่นก็คือคอนเทนต์คลิปต่อไปของเราก็คือล่าสัตว์ ผมจะพาทุกคนไปล่าสัตว์นะครับ คลิปนี้ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าผมกลับมาเล่นประเทศ Lazy แล้วนะครับลิงก์ Discord อยู่ข้างล่างเลยนะครับผมผมจะแนะนำว่าผู้เล่นใหม่ได้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ระบบฟาร์มยากไหมไม่ยากนะครับผม เอ่อ ที่ทุกคนต้องซื้อเลยก็คือเข้าร้านค้าใช่ปะเนี่ยร้านค้ามันจะเป็นแบบนี้นะ นี่นี่นี่ นี่ มันจะเป็นรูปแบบนี้นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย รูปรูปตัวเนี้ยรูป shop อะเออ ให้ทุกคนไปซื้อ เอ่อ บัตรทำงานมา บัตรทำงานมาใบเดียว อยากตกปลาก็ซื้อเบ็ดตกปลามา โทรศัพท์ ซื้อได้ก็ดี โทรศัพท์น่าจะมีให้มั้ง ผมจำไม่ได้ว่ะ ตอนที่ผมเล่นมันน่าจะให้ผมมาเลย บัตรทำงานนะครับผม ซื้อมาแค่นี้แหละ คุณทำงานได้รอบเมืองเลย รอบเมืองก็น่าจะประมาณ อ่า สองสามหมื่น สองหมื่น หมื่นหนึ่งถึงสองหมื่นนะครับผม ถ้ารวมเหมืองด้วยนะ ใช่ แล้วก็ผมจะแนะนำเวลาฟาร์มนะ อย่าฟาร์มตอนกลางคืนเยอะ มันจะโดนปล้น เข้าใจเปล่า ผมมีประสบการณ์ ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีอยู่ไหมนะครับ ก็เคยโดนปล้นอ่ะ แต่ว่าตอนนั้นของมันน้อย ก็คือเราจะพกกันเยอะ พวกสะเก็ดไฟเพชรอย่าพกนะครับ เอาไว้เก็บไว้ในตู้ ถ้าใครไม่มีมือใหม่ต้องระวัง เพราะว่ามือใหม่ไม่มีตู้ มือใหม่ต้องระวังให้ดีเลยนะครับ เวลาฟาร์มรอบเมืองต้องระวัง คุณต้องเก็บของนะ พวก สะเก็ดไฟเพชรเนี่ยแพงนะครับ คุณต้องเก็บไว้ ไม่ได้ตู้นะ เงินนะอย่าพกเยอะ ขั้นต่ำพันหนึ่งก็พอแล้ว ใช่ นี่กระดาษน่าจะเป็นกระดาษปะเนี่ยนะ เออ อันนี้จะเป็นกระดาษปะ มาดูก่อน อ่ะ กระดาษหลักอยู่นี่จริงๆด้วย อืม เพราะว่ามี war zone อยู่นี่ ผมเห็นวงเขียว war zone ตะเกีย เนี่ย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  เนี่ยวง war zone นะนี่ ใช่ นี่น่า นี่น่าจะเป็นกระดาษเก่า เฮ้ย กระดาษ กระดาษใหม่ เออ ระบบไม่ลื่น ระบบลื่นดีว่ะ ระบบลื่นนะครับผม เขาแยกออกมาแล้วนะว่ากระดาษ อู่ช่างอะไรอย่างเงี้ย จกปูนลื่นๆเลย ผมพูดจริงๆ player คนเล่นก็ร้อยหกสิบแปดละ คนเยอะเหมือนเดิมนะ ตอนนั้นที่ผมยังมาตอนกลางคืนยังสามร้อย สี่ร้อยอยู่เลยนะครับ อันนี้มันยังเช้าอยู่ จริงๆประเทศนี้คนเขาเล่นกันกลางคืนกันแหละ เอ่อ ถ้าใครมาจากผมก็ บอกกันนะว่ามาจากผมนะครับ ผมจะได้แบบสอบขึ้นมาง่ายหน่อยนิดนึงนะครับ เออ มันเป็นประเทศสอบนะทุกคน สอบยากไหมไม่ยากหรอก ถ้าคุณมาแบบ ถ้าคุณบอกมากับผมอะไรเงี้ย ก็น่าจะง่ายอยู่นะ เขาน่าจะปล่อยให้อยู่ <laughs> มั้งนะ ผมก็ไม่ได้มีอิทธิพลอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ เพิ่งกลับมาแล้วกัน แล้วก็ได้ยศสตรีมเมอร์มาด้วยนะครับ ใช่ เดี๋ยวผมขอดูหมูก่อนแล้วกัน แล้วผมจะทำคลิปปิดละ ผมมาแนะนำให้ทุกคนดูเฉยๆ แนะนำการเล่นผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับ เออจริงๆผมก็เคยเป็นผู้เล่นใหม่แหละ แต่ว่าได้มะนาวคอยช่วยนะ คอยบอกว่านั่นนู่นนี่นั่นเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผมเวลาจะโดนปล้นมะนาวก็ทักมาบอกอยู่นะ มะนาวนี่อยู่ดีดานนะครับ ถามว่าผมอยู่ด้วยไหมก็ไม่ได้อยู่อ่ะ มาฟาร์มเฉยๆ ไปตกฉลามนี่ เอามาจากไหนวะจำไม่ได้อ่ะ ไปตกฉลามนี่ไม่รู้นะว่าเอามาจากไหนนะครับ หมดหรือยังที่ผมจะแนะนำอ่ะฟาร์มหมูฟาร์มเหมือนเดิมนะครับผมก็คือโพสต์กันเลยนะ อ๋อร้านอาหารนี่ไงร้านอาหาร นี่ไงเพิ่งเห็น เพราะว่ากินปิ่นโตปิ่นโตมียี่สิบห้าอัน เพิ่งเคยเห็นนี่ไงร้านอาหารตั้งแต่จาก ปกติอยู่ตรงนี้นะเนี่ยปกติมันอยู่ข้างๆกันเลยนะตรงนี้นะครับ ก็คือแบบเริ่มความแหลกอะ เมื่อก่อนอ่าผมมีสองที่ใช่ป่ะผมเห็นอ่า มีที่หนึ่งนอกเมืองโอเค เออแล้วก็มีความเครียดขึ้นมาด้วยนะความเครียดตรงสมองอะปกติมันไม่ต้องใช้นะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้แล้วนะครับถ้าความเครียดของทุกคนเต็มเนี่ยให้ทุกคนมาตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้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  มันจะลดลงนะครับ แล้วก็อาหาร ถ้าใครไม่มี ปิ่นโต ปิ่นโตนี่คือ แป๊บนึงนะทุกคน อ่าปิ่นโตเนี่ยคือแบบกินได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนอยู่นั่นไม่ว่าคุณจะอยู่นี่คุณก็กินได้อยู่นั่นอยู่นี่คุณก็กินได้นะครับ แต่ว่าถ้าสำหรับใครที่ไม่มีให้คุณเตรียมเงินมาหกร้อยห้าสิบบาท ให้มาตรงนี้ กินที่นี่เลยนะครับซุกี้นะครับกินนานหน่อยนะ กินที่ร้านเลยแล้วมันจะเต็มนะครับผมประมาณนี้แหละแล้วก็หมดยัง ระบบการเล่นง่ายๆนะครับซื้อ อันนี้ถามว่าแพงไหมบัตรอุปกรณ์ทำงานไม่แพงนะครับพันเดียว ซ่อมรถก็มีกล่องซ่อมขาย เออถามว่าถ้าใครรวยจริงๆก็ไม่ต้องกินปิ่นก็ไม่ต้องกินแบบซุกี้ก็ได้นะ ไปกินแบบ ปิ่นโตเลยก็ได้มันมีขายอยู่ตามร้านนะครับผมร้านแบบที่ผมบอกอ่ะเนี่ยเนี่ยร้านเนี่ยมีปิ่นโตขายอยู่นะ เนี่ยเออแต่อันละสองพันนะครับแพง <laughs> ไม่ไม่ได้รวยขนาดนั้นนะครับผม เงินในบัญชีผมก็เหลือสองหมื่นสองนะครับเหลือครั้งที่แล้วเลย แล้วก็ มะนาวยังไม่ตอบแชทเลยนะครับ อืม มะนาวยังไม่เข้ามาเล่นหรือเปล่าไม่รู้นะโอเคผมก็น่าจะแนะนำหมดแล้วแหละนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งแบบสคริปต์มือใหม่ด้วยว่าจะได้อะไรนะครับเปิดมาเริ่มแรกอะไรเงี้ยครับผม เอ่อเอาเบอร์ผมไว้ด้วยก็ได้เนี่ยเบอร์ผมนะครับ โทรโฟนอ่ะ หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดเนี่ย โอเคนะครับเก็บไว้นะ ถ้าใครเข้ามาก็โทรหาผมผมอยู่ตลอดช่วงเช้าก็ประมาณ หกโมงช่วงเช้าก็ประมาณสิบโมงถึง หกโมงนะครับผมแล้วมาอีกทีหนึ่งก็สี่ทุ่มถึงตีหนึ่งประมาณนี้แหละครับก็มาฟาร์มเรื่อยๆนะ แต่ส่วนมากกลางวันผมจะฟาร์มนะกลางคืนผมจะต่อยจะไปต่อยวอร์โซนเล่นนะครับ ก็เป็นตำรวจโดนรีตัวไปแล้ว โอเค ถ้าใคร พอแล้วแหละ ก็น่าจะหมดแล้วแหละมั้ง ไม่มีอะไรแล้ว แนะนำประเทศแล้วก็จุดฟาร์มต่างๆนะครับ แล้วคอนเทนต์ต่อไปเราจะไปล่าสัตว์กัน โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันทุกคน